ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ เก้า นะครับระหว่างวันที่ สอง ถึง หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับมีวันทำงานทั้งสิ้น สี่ วันด้วยกันนะครับเนื่องจากวันพุธที่ สี่ นะครับเอ่อเป็นวันหยุดนะครับ ก็มีประเด็น ดังนี้นะครับหนึ่งครับเป็นการตรวจสอบ Incentive นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นตาม เมลตัวนี้นะครับนี่คือการส่งตรวจสอบ Incentive นะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วยอดจ่ายอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าพัน แล้วก็หักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบสินค้าตรวจนับสินค้า Viva บี บี Magna นะครับประจำสัปดาห์นะครับโดยมีตารางการตรวจนับดังนี้นะครับต่อไปตัวแรกนะครับเป็น Viva ก่อนนะครับ Viva นะครับนับตั้งแต่วันที่ช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ หก นะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง หก มีนานะครับยอดยกมาจากวีคที่แล้วก็คือ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบสี่ ชิ้นนะครับยกมาเดือนนี้ก็เป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ชิ้นนะครับมีสินค้ารับเข้านะครับ หนึ่งพัน กล่องนะครับ สัปดาห์นี้มีการขายชิ้นนะครับ ทั้งหมด สี่สิบสอง ชิ้นนะครับเป็น สาม ชิ้นแพ็คสาม สามสิบหก แพ็คสอง สอง แล้วก็แพ็คหนึ่ง สี่ ชิ้นนะครับเป็นเงิน ห้าหมื่นหกพัน เก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็มีการขายให้หุ้นส่วนนะครับเป็นเครดิตนะครับให้กับคุณจอยนะครับหกชิ้นนะครับเป็นเงิน สี่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับบิ๊กล็อตไปแม่อุ่นนะครับ ออยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ชิ้นนะครับบวกห้าแถมนะครับเป็นเงินสดนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ทำดังนั้นนะครับสินค้าคงเหลือในสัปดาห์นี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง ชิ้นนะครับนี่คือในส่วนของตัว วีว่านะครับ ถัดไปนะครับเรามาดู บี บี กันบ้าง บี บี นะครับวีคนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับคงเหลือ จากวีคที่แล้ว ห้าร้อยแปด ชิ้นนะครับในสัปดาห์นี้ก็ยังคงเหลือเท่าเดิมนะครับห้าร้อยแปด ชิ้นนะครับ ไปเป็นตัวมาร์กหน้านะครับมาร์กหน้านะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ชิ้นนะครับสัปดาห์นี้ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับก็ยังเหลือเท่าเดิมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ชิ้นนะครับ สุดท้ายเรามาดู Double Dose คือตัวแถมนะครับ อ่า Double Dose ตัวแถมนะครับณสัปณวันนี้นะครับแถมทั้งสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่สองถึง วันที่หกก็ครับก็คือแต่ถามวันที่แค่วันที่สามนะครับแถมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก ชิ้นนะครับในสัปดาห์นี้ นะครับโดยแม่อุ่นนะครับรับของแถมเป็น Double Dose อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้นนะครับเป็นส่วนเป็นตัวหลักเลยนะครับทำให้ณวันนี้นะครับวันที่หกมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ Double Dose เหลืออยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นนะครับ นี่คือในส่วนของสินค้า ในคลังของเรานะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ จะส่งเอกสารนะครับ สัญญานะครับใบเสนอราคานะครับของ Viva นะครับที่แปลเป็นภาษาจีนนะครับรวมถึงภาษาไทยนะครับ เรียบร้อยแล้วในเมื่อวานนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบตารางการใช้รถประจำสัปดาห์นะครับ สุดท้ายนะครับเป็นการตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะครับ พร้อมอัด YouTube โดยน้องนัทเป็นคนจัดการนะครับอัปโหลดขึ้น YouTube ส่งมอบให้กับพี่ก๊อฟแล้วก็แจ้งฝากบัญชีเรียบร้อยนะครับ ส่วนงานที่ยังค้างๆอยู่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบค่าคอมมิชชั่นนะครับประจำเดือนธันวาคมเดือนกุมภาพันธ์นะครับ โดยมีการ ส่งเข้ามาแล้วนะครับ มีการส่งเข้ามาแล้วเมื่อวันนี้นะครับ ยอดจ่ายหลักแสนนะครับ มีทั้ง มีของนี่นี่คร่าวๆก่อนนะครับ มีของนกนะครับ มีของเปานะครับ แล้วก็มีของพี่หลุยนะครับเราทำการตรวจสอบในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ยังที่ยังค้างอยู่แล้วรออยู่ก็คือเรื่องรอเรื่องการประชุมนะครับค่าใช้จ่ายนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ร่วมกับ ทางฝ่ายบริหารและฝ่ายบัญชีนะครับ ก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือภาพรวมของตัว หน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับ ประจำวีคที่เก้านะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ